ค่อนข้างเยอะนะคะก็ขอประ
ที่พ่อแม่ พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นการ ลอยกระทง จังหวัดอุบลราชธานี
ชาสัมพันธ์ค่ะ
ซึ่งกระทำที่
ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีนะคะ
ถนนคนเดิน ข้างๆวัดสุปัตนารามวรวิหาร
เรื่องของการจุดพลุและการสาดไฟนะคะซึ่งขณะนี้นะคะยังคงมีเครื่องบินพาณิชย์นะคะบินที่สนามบินอุบลราชธานีนะคะท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีนะคะ
นะครับ ตรงนี้เป็นที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นบริเวณที่ ปล่อยปลา นะครับแล้วก็จะมองเห็นกระทง
เรื่องของการจุดพลุนะคะขออนุญาตให้เป็นหลัง4
อยู่ไกลๆออกไป
ทุ่มนะคะเพื่อไม่เป็นีการรบกวนนักบินนะคะ
ก็จะม หลายคุ้มวัดนะครับ
และการใช้เส้นทางการบินที่บินขึ้นและบินลงในสนามบินจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แล้วก็ชุมชน ทำ เรือไฟที่มองเห็นไกลๆนะครับ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของการสาดไฟนะคะ
ปีนี้คือปี 2566 ในวันออกพรรษาคือปีนี้ตรงกับวันที่ 29 ตุลาคม
การสาดไฟก็เช่นเดียวกันนะคะ บริเวณเวทีนะคะ ก็ขออนุญาตให้เป็นหลัง4 ทุ่มเช่นเดียวกัน ซึ่งขอประชาสัมพันธ์นะคะเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการจุดพลุนะคะการจุดพลุทั้งสองฝั่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็น
นะครับ วันออกพรรษาก็จะมีการ ไหล เรือไฟ
ทางสนามบินอุบลราชธานีนะคะได้แจ้งมาค่ะ
และก็มีการลอยกระทงของชาวบ้านหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนคร
นอกจากนี้ปีนี้มีพิเศษก็คือมีการ
ทุ่มนะคะเนื่องจากว่ามีการรบกวนนะคะสัญญาณในการบินจากสนามบินอุบลราชธานีค่ะ
ประกวดกระทงของชุมชน ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็น กระทงหนึ่งนะครับ ที่ หลายชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนอัดสำหนึ่งอัดสำสองชุมชนบุรพา เบญจมะอะไรนี่นะครับ
เพื่อเป็นการรบกวน
หลายชุมชนมากแล้วก็มี
ประชาสัมพันธ์แล้วต้องขอรบกวน
กระทงที่ส่งเข้าประกวด
ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะคะให้ความร่วมมือ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้วัสดุธรรมชาติ
ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะในการใช้ไฟ
ที่มีความ สวยงามมากนะครับผมก็
งดการใช้ พลุและประทัดก่อนนะคะหลัง4
ได้ถ่าย
ทุ่มนะคะเราค่อยมา
กระทงของแต่ละ ชุมชนมาให้ท่านได้ดู ก็จะมีป้ายชื่อนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป้ายชื่อนะครับ ว่า แต่ละชุมชนที่ ได้ตกแต่งมา อย่างสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ วัสดุธรรมชาติ ซึ่งก็ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ให้น้ำมูลสกปรก แต่ที่เราทำมานี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงประกวดมากกว่า บางกระทงก็คงไม่ได้เอาลงไปลอยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ลอยก็จะเป็นประชาชนที่ลอย กระทงเล็กๆนะครับ ซึ่งมันเป็นความเชื่อ ของพุทธศาสนาเรา ว่าเราจะ ลอยกระทงซึ่งทำเป็นดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆ เพื่อไปเคารพ แม่น้ำนะครับ ซึ่งมี รอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ในแต่ละองค์หรือว่าอาจจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ที่ได้ประทับพระบาทไว้ใน แม่น้ำนะครับก็จะเป็นการเคารพคารวะ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ และก็ เป็นการเคารพ รอยพุทธบาทที่อยู่ตามแม่น้ำด้วยซึ่งเป็น ความเชื่อของเราในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็
นี้นะคะเป็นการรบกวนนักบินนะคะ
ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ติดต่อกันมานะครับ
ทางสนามบินนานาชาติอุบลราชธานีนะคะ
อันนี้ก็เป็นของคุ้มวัดต่างๆนะครับที่ทำได้ สวยงามมากนี่ก็ชุมชน แต่ละชุมชน ที่ผมได้ถ่ายมาก็ นี่ชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราชก็มี หรือว่าทาง บูรพาก็มีนะครับ ก็ได้ใช้ฝีมือในการทำที่ สวยงามมาก ชุมชนเทศบาลบูรพาอุบล นะครับก็ มีความสวยงามที่ ประดิษฐ์ประดอยที่เป็น อาจจะเรียกว่าทำด้วยมือหรือว่า แฮนด์เมดก็ว่าได้นะครับตกแต่ง ได้สวยงามชุมชนเบญจมะบางอันผมก็ถ่ายมา ได้ชัดเจนนะครับสำหรับชุมชนบางชุมชนก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ ดูไปนะครับก็คือ ตั้งใจจะเก็บภาพพวกนี้ไว้ใน แต่ละปีหรือว่าถ้ามีโอกาสก็
ขอความร่วมมือนะคะท่านที่ติดประทัดนะคะ
ได้เอามาโชว์ให้เห็นว่า
ราชธานีได้แจ้งข้อมูลมาว่าเป็นการรบกวนนะคะเครื่องบินพาณิชย์นะคะจังหวัดอุบลราชธานี
แต่ละชุมชนนี่ก็พยายามที่จะ ทำให้สวยงาม นอกจากนั้นที่เวทีก็ยังมีการแสดง
และนักท่องเที่ยวที่ปลอดภัยในด้านของการ
หมอลำมีการแสดง
ค่ะ
เพลงหรือว่ารำ อีสานอะไรต่างๆนะครับมีการฟ้อนรำประกอบเพลง ก็มีประชาชนเข้ามา ชมมาดูซึ่งปกติถนน สายนี้เขาเรียกว่าถนนคนเดินนี่ ก็เพิ่งจะเปิดในปี 2566 นี่แหละครับ และก็เป็นถนนที่มีบรรยากาศที่ ปกติถ้าไม่ใช่วันออกพรรษาเขาก็จะมาเดิน
มี สองสีสายทางและกระแสดอกทาง
ซื้อสินค้า กันซึ่งก็ได้มีการ
เทียนพรรษา
เดินกันอย่างนี้ อาทิตย์หนึ่งก็3วันนะครับ
แต่ทาง
จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์และอาทิตย์
คุ้ม
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
ถิ่นพันหมอกอยู่น้ำโข
จังหวัดอุบลเราก็จะมาเดินกัน
ง ทั้งผาเขียดอยู่ผาแต้มไปชมดู
แต่ในงานลอยกระทงนี้สังเกตดูก็จะมีชาวต่างชาติ
ให้ฮอ ดบอ
อะไรมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น
น ภาพเขียนมีมาก่อนประวัติศาสตร์น้อ
สิ่งที่ดีที่จังหวัดอุบลเราเป็น
แต่คุณพอเชิญทานเที่ยวอุบล
ต้นแบบหรือว่าเป็น
เด้อแฟน
ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ในนามของคนอุบล
เรา นะครับ เป็นหมอลำ
เชิญทุกท่านและชมวงโปงลางสืบทอดเป็นแนวทางวงโปงลางของอุบล
เป็นการร้องเพลงประกอบการ ฟ้อนรำของ ภาคอีสานของเรานะครับ
อุบลราชธานีมีของดี
ก็ หวังว่าท่านก็คงจะได้
อีกหลาย แสนจะบรรยายเชิญท่านไปสัมผัสเองเชิญท่านไปสัมผัสเอ
เห็นกระทงต่างๆของชุมชนที่มีศรัทธา ร่วมกันทำอย่างสวยงามนะครับ
ง เสียงแคนจนเสียงล้ำลาวาเสียงผู้สาวเว้าย่องมาโยย้อนใส่กันหอดบอนบันศิลาจากไกลแฟนหอดบอนบันบอนบันศิลาจากไกลแฟนทั้งนั้นไกลเหลือแสนสิตาวคืนเมื่อ